ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากที่ร้านปืนเทเวศที่น้ำอิงเนี่ยไปรีวิวเจ้า Benelli Raffaello นะคะลำกล้อง 30 นิ้ว ชื่อเรียกยากนิดนึงนะคะ <laughs> สำหรับตัว Raffaello นะคะที่น้ำอิงเอามาในวันนี้น้ำอิงจะทำการทดสอบให้ดูนะคะ ยิงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง feeling เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ก็นี่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวตอนแรกนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูใน YouTube ของน้ำอิงนะคะ อันนี้คือโช้คที่เขา spare มาให้นะคะ4บวก1นะคะที่ใส่อยู่ วันนี้น้ำอิงจะใช้กระสุน2แบบ อันแรกก็จะเป็นอันนี้เป็นของไทยอาร์มนะคะ ลูกปลาย ความเร็วนี่ 1,200 ฟุตต่อวินาที ส่วนอันนี้ที่จะใช้อีกอันนึงก็คือของ Winchester ลูก 9 นะคะ ความเร็ว 1,325 ฟุตต่อวินาทีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ของไทยอาร์มก่อนนะคะ น้ำอิงจะมาทำการยิงนะคะ โดยใช้ลูกไทยอาร์มลูกปลาย ความเร็ว 1,200 ฟุตต่อวินาที เรามาดูกันนะคะว่าลูกความเร็วต่ำเนี่ยยิงแล้วมันจะเป็นยังไง เอ้ย แอบเย็นมือนิดนึง โอเค ทุกคนอ่ะอันนี้โช้คที่ใช้อยู่เป็นโช้คเบอร์ 4 นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะคะ ใช้ลูกเบานะคะ มา โดนไม่โดนอย่าว่ากันนะคะ โอเคค่ะ ปืนเคลียร์ค่ะ ไม่น่าเชื่อ ว่ากระสุนความเร็วต่ำออกทุกนัดเลยนะคะ สุดยอดอะแล้วปืนเบามากทุกคนต่อไปนะคะ เราจะมาลองลูกความเร็วสูงกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าวินเชสเตอร์นะคะ ลูก 9 1,325 ฟุตต่อวินาที มาดูกันบ้างนะคะว่า recoil เป็นยังไงนะคะ ทุกคนสังเกตเพจเหล็กนะคะ ว่าแรงหรือไม่แรง ดูนะคะ ไม่โดนอย่าว่าน้องนะ <laughs> สุดยอด แรงมากนะคะ ความรู้สึกอะที่ยิงไปครั้งแรกกับครั้งที่2ครั้งแรกลูกความเร็วต่ำครั้งที่2ลูกความเร็วสูง recoil อย่างเงี้ย มันครั้งที่2 recoil จะหนักกว่าแต่ไม่มีอาการเจ็บบ่าหรือใดๆเพราะว่า เนี่ยพานท้ายมันมียาง ไว้ support แรง recoil นะคะซึ่งช่วยได้ดีมากๆเยอะมากๆเลยบวกกับไอ้เจ้าก้างปลาตัวนี้นะคะ มันก็น่าจะช่วยได้พอสมควรสำหรับ benelli raffaello ตัวนี้เป็นปืนที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะระบบปฏิบัติการอะไรที่แม่นยำและแน่นอนยิงลูกความเร็วต่ำก็ไม่ติดลูกความเร็วสูงยิ่ง ดีไปใหญ่เลยน้ำอิงจะลองเปลี่ยนโช้คนะคะไปเป็นเบอร์1เดี๋ยวเราจะยิงดูกลุ่มกันบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโช้คเพื่อยิงดูกลุ่มกันอันนี้อุปกรณ์ที่เขามีมาให้กับปืนอยู่แล้วเนาะ โอเค แล้วก็ เปลี่ยนมาใช้เบอร์1นะคะ เบอร์1คือตัวนี้นะคะเบอร์1ก็ดูที่ขีดตรงนี้นะคะมันมี ขีดตรงนี้อันนึงนะคะ สำหรับเบอร์1โช้คเบอร์1เขาก็จะ บีบกลุ่มให้แคบลง น้ำอิงก็เลยอยากเช็คดูนะคะว่ามันจะแคบลงประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ยิงให้ดูยิงดูกลุ่มดูปะ เรียบร้อย สำหรับ ยิงดูกลุ่มเดี๋ยวน้ำอิงเอาลูกอันไหน เดี๋ยวน้ำอิงใช้ลูกปลายแล้วกันนะคะ มา จะได้เห็นกลุ่มได้สวยๆนะทุกคน สำหรับการยิงดูกลุ่มในวันนี้จะยิงประมาณ20 เมตรนะคะ เอาเป้าคนไปติดไว้แล้วแหละ เริ่ม โอเคปืนเคลียร์ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่อยู่ในกระดาษหมดเลยนะเนี่ย กลุ่มก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโชคก่อนนะคะ เป็นเบอร์ 5 แทน จะดูว่ากลุ่มเบอร์ 5 มันจะบานประมาณไหนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็โชคเบอร์ 5 นะคะ ดูจากขีด มี 5 ขีด 1 2 3 4 5 อันนี้โชคเบอร์ 5 ใส่เลย โชคเบอร์ 5 กลุ่มจะบานที่สุด เบอร์ 1 คือแคบสุด ถ้าเกิดว่าจะยิงลูกโดดอ่ะต้องใช้โชคขนาดเบอร์ 3 ขึ้นไป คือเรียงกันไปเลย 3 4 5 นะคะ ไปกัน ระยะยิงเท่าเดิมนะคะ ประมาณ 20 เมตร โอเค ปืนเคลียร์ ปะ และนี่ก็คือโชคเบอร์ 5 นะคะ ก็จะสังเกตว่า กลุ่มจะกระจายออกรอบข้างเยอะเยอะหน่อย แต่ตรงกลางก็ยังเกาะกลุ่มได้แน่นอยู่ อันนี้ลำกล้อง 30 นิ้วนะคะ ก็จะยิงได้กลุ่มประมาณนี้นะคะ ในระยะ 20 เมตรนะสำหรับเจ้า Benelli Raffaello ตัวนี้นะคะ ชอบมาก ชอบเพราะว่ามันมีความวินเทจ มีความวินที่ มีความคลาสสิกด้วยเบาๆ มันไม่ใช่ทรงแบบสปอร์ตแบบ จ๋า ก็ยังมีกลิ่นอายของความ คลาสสิกอยู่บ้าง ด้วยความที่ เขาทำน้ำหนักมาค่อนข้างเบา และลำกล้องที่ยาว 30 นิ้วอีก แล้วเบาอีก ก็เลยเป็นอะไรที่แบบชอบมาก คลิปหน้านะคะ น้ำอิงมีปืนอะไรใหม่ๆ อย่าลืมติดตามรับชม ขอร้องนะคะ กราบขอร้องเลยค่ะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เวลาเห็นโฆษณา ดูโฆษณาให้จบสักนิดนึงนะคะ อย่ากดข้าม อย่ากด skip ข้ามนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะได้เงินน้อย <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคน อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ